มาพี่น้องกินข้าวจ้ะเว้ยวันนี้เป็นข้าวถุงเด้อพี่น้องจ้า
เข้าถุง
ข้าวถุง สั่งพี่เข้ามานะคะ นี่เป็นน้ำซุปนะคะ ส่วนของทิพย์พี่น้อง ส้มตำแล้วก็ไก่ย่างวิเชียรพี่น้องจ้าที่ซื้อมาจากทางผ่านนะคะร้านอายจ้าแทนแทนแทน ข้าวผัดหมูสับไข่ดาวแตกๆพี่น้องจ้ามื้อนี้มากินอยู่บ้านมามาจ้ามากินข้าวนำกันจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนจ้ามาพอกันที่ปีแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะมาพี่น้องจ้ามื้อนี้เปลี่ยนสถานที่กินข้าวพี่น้อง
แล้วก็
พี่น้องเห็นขาตั้งโต๊ะที่เรามันบ่ขาตั้งแนวกิน
<laughs>
<laughs> ฉุกละหุดฉุกละหุด
สุกละหก
<laughs>
อันนี้ก็ถังน้ำแข็งครับ มาบ้านยายมื้อนี้
จ้า
เป็นหยังจั่งได้มาติ
เอื้อยทักหาพี่น้อง
อืม
ตอนที่ไปเยี่ยมยายอยู่โรงพยาบาลยายก็ยังดีๆจำยังได้อยู่พอมื้อนี้ เอื้อยทักหาว่าทิพย์มามาบ้านบ่ว่าซั่นยาย ยายบ่คือเก่าแล้วเป็นหนักว่าซั่นพี่น้องจ้าก่อนสิได้มา
เป็นหนักนี่คือ
จำพี่ใดจำพี่น้องก็บ่ได้จำไผก็บ่ได้จากที่คิดฮอดตา จากจากที่คิดฮอดตาก็จำผัวบ่ได้พี่น้องแล้วก็บ่นอนหมดคืนเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนจำลูกหลานบ่ได้จักคน
แต่ว่าก็ยังดีที่ว่าเลายังซื่นอยู่ครับเลาบ่ได้ซึม
จ้ะเลาซื่นอยู่ เลาบ่อือเลาเลาบ่ได้ทรุด
แค่เลาเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนซื่อซื่อครับตอนนี้
จ้ะก็เป็นห่วง
เป็นห่วง
ทิพย์มาเลาก็ยังจำทิพย์บ่ได้แหมพี่น้อง
ผมมาก็ว่า อั่น เป็นใดไคแล้วบ่
<laughs>
จื่อ อั่น มันน้าล่ะถามว่าผู้ใดนี่จื่อเขาได้อยู่บ่ว่าซั้น อั่น โอ๊ย ของ
อืม
ของ ของผู้ อั่น ของผู้ใดบุ อั่น แถวแถวละแวกนี้ล่ะครับ ว่าผมเป็นลูกของผู้นั้น <chuckles>
อืม จำบ่ได้ ถามหาทิพย์ว่าซั่นพี่หนุ่มว่า
อืม
ก็ถามหาทิพย์ พากันงงเลยพี่น้องงง ตอนเอามาเอาเราออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้คุณยายออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ มาหาตา ดีใจหลายพี่น้องจ้าหอมกัน
อืม
ดีใจหลาย เมื่อวานนี่ มาเมื่อคืนนี่ก็บ่นอนหมดคืนมาเมื่อเช้านี่เปลี่ยนเป็นคนละคนพี่น้องจ้า ก็เลยถามเอื้อยว่าได้เอิ้นขวัญเราออกมาอยู่บ่เอิ้นอยู่ว่าซั่น บ่รู้ว่าเป็นนำอิหยังก็สิผู้เฒ่าล่ะบัดทีนี้โรคผู้เฒ่า
อือ เลาเท่าใดเกาะ
แปดสิบหก
แปดสิบหกแล้วพี่น้อง
พยายามไม่เชื่อพี่น้อง
เราสิอยู่ฮอดส่ำเลาอยู่บ่ สารเคมีซุมื้อนี้บ่น่าฮอดอะ
อืม อืมลืมเอาทิชชู่มา มาหน้ากำลังเฮ็ดอันสิเฮ็ดราดหน้าพี่น้องมึง
อืม
ต้นคะน้า
ปลูกเอง
ปลูกเองคะน้าหัวต้นหอมคะน้าหัวหอมบ่เขาเอิ้นปลูกเองพี่น้องสะออนสะออนร้านก็ยากให้น้องบิวเฮ็ดอยู่พุ่น
อืม
ให้น้องบิวเก็บของอันเก็บลังที่เฮ็ดเมื่อคืนล่ะแล้วก็เช็ดอ่าเช็ดกระจกหน้าหน้าร้าน
เอา อืม เป็นง่ายง่ายคือมื้อนี้เก็บรายละเอียด
อืม
ของใหญ่ใหญ่แล้วแล้ว จัดของก็ลงตัวแล้ว เก็บรายละเอียดเพื่อเตรียมเปิด แต่ก็มาเบิ่งฟังเบิ่งยายอยู่นี่
แต่ว่าก็สิเปิดแล้วพี่น้องว่าสิเปิดมื้ออื่นถ้ายายเป็นจั่งใดอิหยังจั่งใดก็สิให้บิวล่ะเบิ่ง
อืม
ว่าได้เปิดแล้วก็สิบ่ปิดดอกพี่น้อง
แม่นครับ เออ เอ้า เราก็เปิดว่าสิปิดเบิ่งก็จั่งใดเนาะ คันสิบ่เปิดเลยก็
อืม
มันก็โดน <chuckles>
มันโดนแล้ว เราซื้อของเขาแล้ว
แม่นครับ
ของมันก็มีอายุไปเรื่อยเนาะ
แม่น มีแต่ผู้ท่า
อืม
เอ้า ว่ามันบ่กินข้าว
อืม
บ่เห็นติ๊บข้าวพี่น้อง
อืม
แซ่บบ่
อืม
คือกรุบกรุบดีแท้
คุณเขา
มากินข้าวครับ
คุณตาน้องหนูลินมา
อืม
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 สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ <chuckles>
เสียงเสียงอันอิด
อิด
อืม
เออ อยากได้ <chuckles>
อืมรถคุณยายโรงพยาบาลให้มา
รถเข็น เพิ่นให้ฟรีว่าติ
อืม
คือได้ฟรี
ผู้เฒ่า
อืม ผู้เฒ่าบ่ เขียนไว้พร้อมเลยนาง
ไปโรงพยาบาลศูนย์
นางแบนชูสีทอง
อืมใจบ่ดีบ่เคยเห็นยายเป็นแบบนี้
ฉีกหนังมาหยำเบิ่งแหน่นะมันเป็นจั่งใด
อืม
คือคันแข้วแท้ ซื้อมาในรถว่างหั้นนี่ กลิ่นก็อบอวลซะเหลือเกิน
อืมเขาบ่ได้กินก็เลยซื้ออยู่ข้างทางมากินพี่น้อง
อืม ตอนแรกก็ตั้งใจว่าสิเฮ็ดคลิปแหละ มื้อเช้ามื้อหนุ่มโทรไปเพิ่นบ่มาเบิ่งยายบ่นะ เลยมอบหมายให้ โอ๊ย มอบหมายให้ มอบหมายให้น้องจัดการท่าอยู่เรือน
อืม
มื้อนี้มาเบิ่งผู้เฒ่า จั่งใดจั่งว่ามอบนั่น เป็นตายุ่งตาพันเนาะ ฮ้วย ผักก็ค่อยค่อยหยำเอาพี่น้อง หยำยาก หยำบ่ขาด
เสียงแซวจากพี่น้องหนาอยู่ในบ้าน ลูกเต้ามาโฮมมาตุ่มมาเบิ่งแม่
<chuckles> เลาว่าจั่งใด บ่มีไผมาเบิ่งเลา
อืม
<chuckles>
ก็ว่าบ่มีผู้ใดมาเบิ่งกูเลย
อืม ว่างหั้นอิหยัง สิไปเฮ็ดแนวกินอิหยังเกาะ
อืม อยากน้ำข้าวปุ้นว่าซั่น
เออ
เฮ็ดหลายๆเด้อซั่นว่า
อืม
ผู้ใดสิเฮ็ดให้ผู้ใดเฮ็ดผู้ใดจั่งเฮ็ดแซ่บ
เจ้าถามบ่อืม
อืม ข้อยสิถามนะ
อืม
เลาตอบว่าแม่ใหญ่นี่ล่ะสิเฮ็ดเพิ่นว่า
<chuckles>
<laughs> เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน
คือสิคือ อั่น เขามี อั่น กราฟให้เบิ่งเดะเนาะ จากเด็กน้อยใหญ่ขึ้นมา แล้วก็สิวนกลับมาเป็นเด็กน้อยคือเก่า
อืม
แต่ว่าสังขารไปแล้วจั่งซี้นะ
อืม
คืออีหลีเดะล่ะเนาะ
อืม
คือเด็กน้อยนี่ล่ะ เด็กน้อยหยังติ ลูกเต้าก็มาหยอกจั่งซี้นะ เลาก็เว้ามาลำจามจาเลาไป แต่ว่าไคเลา เลาซื่นพี่น้อง เลาบ่ซึม
อืม
แต่ว่าเว้าไปทั่วซื่อซื่อนั่นล่ะ
แต่ว่ากินข้าวได้น้อย
อืม อั่น ห่วงก็คือกินข้าวได้น้อยนำ
แซ่บมันหวาน
ติ
บ่มีบ่มีรสชาติอิหยังเลยหวาน
อืม อ้าว บ่มีรสชาติคือหวาน
อืมบ่มีแบบกลิ่น
อืม
ขมอิหยังนั่นนี่นะ น่าเก็บไปอาทิตย์ที่แล้วที่ก็ทันได้กินพี่น้องที่บ่มีเวลาหลาย มันมันแก่แล้วบ่บัดนี้
อ้าว มันก็สิเป็นไปเรื่อยบ่
อืม มันก็สิเว้าอะนะ
อืม
อืม ทิชชู่ไปเอาทิชชู่มา
ซิมบ่ รู้กันบ่
อืม
<chuckles>
นะคะสวัสดีจ้า จ้า กินข้าว
นี่ครับ
อ๋อมากินข้าวตำบักหุ่ง
อืม
ไปจ้าจำบ่ได้อยู่หั่น จ้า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  อืม มาซองมึง
ข้างหลังข้างหลังมาเฝ้าแล้ว
กินข้าวแล้วบ่ อืมเดี๋ยวค่อยกินเด้อ
<chuckles> เฮ็ดคลิปก่อน
อืม <laughs> กินก่อน บ่ทันได้อาบน้ำ
อืม
ทางก็ตื่นมาส่ง
บ่ ตื่นโดนแล้ว
ตื่นตัวแล้วแต่มาอาบน้ำ รับตื่นแล้วรับอีกอืม
ข้อยซื้อก๋วยเตี๋ยว เอ๊ย ข้อยซื้อไปซื้อข้าวผัดว่างหั้น ขี่จักรยานมางวกเห็นข้อย หันหน้าหนีเสยเนาะ <laughs>
บ่ <laughs>
ว่าว่ามันจำบ่ได้บ่วะ
ทำได้
เลยว่าบ้ามันคือแนมหน้าอยู่วะ
ผมอยากถึกว่า
เทิงมันเห็นคนหลายนำบ่จัก คนอยู่ร้านหลายเดะ ลูกค้าล้อมหลายมื้อนี้
พี่น้องว่าคลิปใดตำบักหุ่งอีกแล้วกินข้าวแนวมักพี่น้อง
อืม อือ
ถึงที่บ่ได้ตำของทิพย์กินที่มาข้างนอกทิพย์ก็ซื้อจังซี้พี่น้องเนาะบ่ได้ตำเด้เนี่ยซื้อเอาแนวของคนอีสานเนาะจ้ะขาดบ่ได้คือตำบักหุ่ง
ข้อยก็สิว่าบ่แม่นทอดไข่อีกแล้วบ่
อือฮึบักหุ่งทิพย์น่ะอยู่บ้านขนาดทิพย์อยู่เมืองไทยเด้นี่ทิพย์ก็ยังซื้ออัดไว้สามสี่หน่วยห้าหน่วยพี่น้องห้ามขาดถ้าที่ไปอยู่เมืองนอกที่เป็นช่วงไหนทิพย์ก็สิบ่ตายบ่เพราะเมืองนอกอะมันเข้าเป็นล็อตๆเนาะมันบ่ได้มีทุกมื้อ
ติ
ต้องไปจอบเอาเด้แพงพร้อมบัดนี้
อืม
หน่วยละสองสามร้อยแม่นบ่พี่น้องจ๊ะอยู่ต่างประเทศอะตายพอดีทิพย์น่ะบ่ไหวดอกทิพย์เข้าใจคนที่อั่นเฮ็ดคลิปอยู่ต่างประเทศเลยเพิ่นกินแต่ตำบักหุ่งซี้ตำบักอันพูดถึงว่าอั่นตำบักหุ่งคือเป็นเมนูปลาแดกหั้นนะบ่ค่อยเห็นแบบเอาบักหุ่งมาตำไทยอยู่เมืองนอกพูดถึงว่ามันถามว่ามักบักหุ่งมันคือคนละแบบไงอันนี้คือเราขาดปลาร้าบ่ได้
เดี๋ยวสิได้คิดค้น เซรุ่มแบบฉีดอยู่ เซรุ่มปลาแดก
แบบฉีดบ่
บางเทื่อแบบว่าผู้ใดขาด ขาดบ่ได้แต่ว่า
ดมเอาบ่
ต้องไป ต้องไปเผชิญกับหยังที่มันว่าแบบไปต่างประเทศที่มันบ่มีนะ
อืม
เอาเซรุ่ม เซรุ่มตำบักหุ่ง ฉีดแล้วรู้สึกดีขึ้น เออ ขาดปลาแดกบ่ได้
มันบ่ได้กิน
<laughs> เฮ็ดตำบักหุ่งแห้งอยู่
อืม
แบบว่าไปเปิดแล้วก็ เฮ็ดจั่งใดได้ฮึ
มันจะตำบักหุ่งทอด ทอดตำบักหุ่ง
บ่
อืม
เป็นแนวใดวะ
เอาเส้นไปชุบแป้งทอดไปทอดกรอบๆแล้วก็เนื้อเครื่องอันโรยมันก็สิกินกรอบๆ
อืม ติ อืม หลายหลายคนก็น่าจะเล็งเห็นแล้ว ปัญหานี้ ปัญหาตำบักหุ่งเป็นของสดอย่างเดียวที่ต้องกิน ณ จุดนั้นจั่งซี้ ซุมื้อนี้ ดิ ดิลิเวอรีแฮ่งหลาย เขาสิคิดค้นแล้วล่ะ ท่าเบิ่งเขาเจ้าโลดพี่น้อง เรา ผมบ่มีปัญญาดอก <laughs> ท่าใช้บริการเพิ่น
อืมลูกอะไร ตัวนี่
เอาเสื้อข้อยก่อนบ่ จั่งซั้นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่งยาย
เดี๋ยวสิไปหายายให้น้องเบิ่งอยู่ดอกอัปเดตอาการ
อืม
น้องมันเป็นห่วง
พามาเบิ่งยายติ แต่ว่า อั่น <coughs> ขออนุญาตกินข้าวก่อน เอ้า แมงวัน
<laughs> ผีหลอก
อิหยังวะ
น้องอื่นไม่ให้ตอมมือบ่ตอมเด้อ
แมงวันมาบังกล้อง
<laughs>
ห่ามึงเอ๊ย มันละ มันได้กลิ่นหยังแล้วนี่ครับ
อืม
โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปสิถ่ายยายให้เบิ่ง อันคลิปนี้เราก็เดินทางมา ตอนแรกเราตั้งใจว่าสิกินข้าวอยู่บ้าน ก็เลยเดินทางมา มากินพี้ดีกว่า
อืม
ก็ฉุกละหุกแบบนี้แหละครับ
อืม
<laughs> ขาตั้งกล้องเตรียมมาเดะ แต่ว่าลืม จักวางไว้ไส
เอาของแม่น้องดอม
อืม เอาของเนื้อนุ่ม สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ